สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะพี่นุกนี้เขาวันนี้แบบว่ามีสิ่งที่อยากนำเสนอมากๆเป็นวิธีเคล็ดลับทุกอย่างที่ทำให้เราแบบว่าสวยแล้วก็สุขภาพดี
อะไร สวยสุขภาพดีหุ่นดีด้วยแล้วก็สวยเด้งจ้ะ
โอ้ ยอมค่ะคุณพี่
<laughs>
ทุกวันนี้นะคะผู้หญิงของเราเนี่ยต้องมีการใส่ใจเรื่องรูปร่าง
ค่ะ
หน้าตา
แน่นอน
<laughs> เป็นหลักเลยนะแล้วก็สังคมสมัยนี้เนี่ยถ้าใครไม่ผอมเพรียวนี่โดนนินทานะพี่นุกนิก
เออ อืม เออคนนี้แบบทำไมอ้วนจังเลยทำไมปล่อยให้ตัวเองอ้วนขนาดนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยอ้วนขนาดนี้มาก่อนฮะมาจาก inner
แบบ โอ้ทำไมไปกินอะไรมาเนี่ย โอ้ตายแล้ว อันนี้แบบว่าอินใช่ไหมนะคะซึ่งการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็หุ่นที่ผอมเพรียวเนี่ยเราต้องมีการรับประทานอาหารที่ดี
<laughs> ค่ะ อ่าถูกต้องเลย
ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะคะพี่นุ้งนิกวันนี้นะคะเราก็เลยมีเคล็ดลับดีๆค่ะมาแนะนำกันในการทำให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยข้อแรกนะคะเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร1แก้ว การดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร1แก้วนะคะอาจจะบีบมะนาวลงไปด้วยก็ได้เพราะว่าบีบมะนาวลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วมากขึ้น
อืม อืม อ๋อโอเค
เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงไหมล่ะ
เหมาะมากๆเลยสำหรับข้อนี้
มาพบผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงอย่างเรานะคะเชื่อเลยว่าหลายท่านเนี่ยกินเยอะทุกมื้อไง
อืม
ต้องหาอะไรมาเบรกไว้ก่อนน้ำนี่ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะพี่นุ๊กนิก
จริงเข้าไปแบบว่าแบ่งส่วนแบ่งในกระเพาะไว้บ้าง
โอ้กระเพาะเรามันใหญ่มากเลยอะ
เวลากินเข้าไปมันก็จะแบบว่าแคบลงแคบลง
ช่วยบ้างเหอะแบบทำให้เราอิ่มเร็วมากขึ้นก็ยังไงก็อย่าลืมลองน้ำมะนาวบีบลงในน้ำเปล่าดูนะคะ
เออ ค่ะ
ข้อต่อไปค่ะเวลาทานข้าวเนี่ยให้ใช้จานหรือว่าถ้วยใบเล็ก
อืม
ทำไมต้องใช้จานหรือถ้วยใบเล็ก ไม่ได้แบบว่าจะไปไหว้เจ้าอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะ
เออกำลังคิดอยู่เล็กแค่ไหนแล้วเนี่ยฮะถ้วยน้ำจิ้มได้ไหม
จาน ไม่ต้องเล็กแบบ ปกติบางบ้านพี่นุ้งนิกจานแบบว่าใหญ่มากอะ
ค่ะ อืม
คืออะไรแล้วข้าวอยู่แค่เนี้ย
อืม
คืออะไรไม่บางคนไงใช้จานใบใหญ่ๆแล้วแบบสมมติถ้าตักเยอะนะต้องกินให้หมด
อ๋อ
ฉันเสียดาย
หรือไม่ก็บางบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเวลาทานต้องทานให้หมดด้วย
ไม่ดีนะเด็กๆอะไรประมาณนั้น
มีการบังคับอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะถ้าเราทานอะไรที่แบบว่าในภาชนะเล็กๆเนี่ยจะทำให้เราได้สติพี่นุ้งนิก
อืม อืม
พอทานเสร็จแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยทานหมดแล้วนี่
เออก็หมดแล้วนี่ก็อิ่มแล้วจานหนึ่ง
ไม่บางคนก็เติมต่ออีกเหรอ
<laughs> จานเล็กกินไม่อิ่มปกติกินจานเดียวแหละ
ไม่ เฮ้ยจริงๆ
พอจานเล็กปุ๊บกิน3จานเยอะกว่าเดิมอีก
ไม่เราต้องตั้งสตินะคะคุณผู้ชมเราแบบว่าทานเสร็จแล้วจานนึงเสร็จแล้วเนี่ยต้องคิดแล้วว่าเราอิ่มหรือยัง
อืม
พอไหมจริงๆแล้วกินแค่จานเล็กแค่นี้ก็อิ่มแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันต้องตั้งสติแล้วก็แบบถามตัวเองดู
ใช่ค่ะข้อต่อไปเลยที่อยากจะสวยและก็สุขภาพดีคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนอาหารทุกครั้ง
ค่ะ
นะคะข้อนี้เลยเขาบอกว่าให้เคี้ยวให้ละเอียดทุกครั้งนะคะโดยเคี้ยวประมาณ 15-20 20 ครั้งต่อคำนะคะเมื่อเวลาผ่านไป20 นาทีค่ะ สมองจะสั่งการนะคะ ให้กระเพาะของเรารู้สึกว่าอิ่มนะคะ แล้วก็ระบบย่อยอาหารก็ทำงานดีขึ้นด้วย ถูกไหมมันดีไปหมดเลย
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเคี้ยวละเอียดแล้วเนี่ย กระเพาะของเราก็ไม่ต้องทำงานหนักด้วยนะคะทำให้แบบว่าระบบ ในร่างกายของเราก็ดีขึ้นไปด้วยอีกเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยแต่มันทำยากไหมพี่นุ้งนิกบางทีอะรีบไง
ก็ต้องพยายามมื้อไหนที่ไม่รีบมากก็ลองทำดูนะคะ
กลับมาทำงานค่ะ อ๋อ
หรือถ้าเป็นช่วงเที่ยงอาจจะต้องรีบหน่อย ก็เคี้ยว 15 ก็เหลือสัก 10 แล้วกันอะ
<laughs> เฮ้ยมีการลดด้วยอะ
ค่อยๆทำไปคุณผู้ชมนะคะ
โอเค
ข้อต่อไปค่ะ นั่งทานอาหารที่โต๊ะเท่านั้นคุณผู้ชมนะคะ เมื่อตักอาหารใส่จานแล้วนะคะ ไม่ควรเดินทาน ถือทานไปทานมาเดินไปเดินมานะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ลืมตัวว่าเรากินไปเยอะแค่ไหนแล้ว
เฮ้ยพี่นุ้งนิก
นะคะ
พี่นุ้งนิกที่โรงเรียนจำได้ตอนเด็กๆอ่ะโดนว่าตลอด
อืม อืม
เดินกินไงที่โรงเรียนสนุกกินไส้กรอก
อืม อ่า
อาจารย์ว่าแบบคือมันจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเดียวนะพี่นุ้งนิกมันอยู่ที่บุคลิกภาพด้วย
อ่า มารยาทอะไรอย่างนี้นะคะ <chuckles> ถูกต้องเลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังกันนิดนึง
แล้วเขาก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเพ่งสติไว้ว่าจะกินไปเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ทำให้เราคิดว่าเรากินเรากินนะกินนะกินเสร็จกินอิ่มกินอิ่มกินอิ่มแล้วพอพอแล้วพอแล้วนะ อะไรอย่างนี้มันก็จะได้แบบไม่ไปหนักท้องจนเกินไปด้วยนะคะอ่ะ
ค่ะอ๋อ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะพี่นุ้งนิกอันนี้นี่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านจะทำยากนิดนึง
อืม
ไม่จำเป็นต้องทานอาหารที่อยู่ตรงหน้าหมดเสมอไป
อืม
เฮ้ยบางคนมันเสียดายป่ะพี่นุ้งนิก
จริง
สั่งมาสมมตินะไปสั่งแบบแพงๆก็ได้เฮ้ยแล้วจะทำยังไงฉันอยากกินที่มันหมดแล้วมันมาเยอะมากอะ
<chuckles> อืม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 
ทำไงอะกินให้หมดไง
พาเพื่อนไปกินเยอะๆโทรเรียกเพื่อนมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินเหลือเยอะแยะเลยรีบมาช่วยเคลียร์หน่อยสิอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้นะ
เฮ้ยมาช่วยเคลียร์หน่อยไม่ใช่แล้วพี่นุ้งนิก
เออ ไม่ได้นะอ่ะ
ไม่ได้คือสมมุติว่าถ้าเราแบบว่าทานเยอะเกินไปกระเพาะเรามันแบบว่ารับไม่ไหวนะพี่นุ้งนิกนือกจากจะแบบพุงยื่นมากแล้วแบบยังลุกไม่ไหวเดินไปไหนต่อไม่ไหวนะคะ
อืม อ ม อืม อืม
จริงๆแล้วเราควรทานให้แบบพอดีอิ่มอย่างที่พูดกันเสมอแหละเพราะแบบ
อืม ค่ะ
อะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดี
อาจจะสั่งแม่คงพ่อค้าอะไรก็ว่ากันไปว่าเออไม่ต้องเออลดข้าวนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเติมเยอะ
ลดข้าวนิดนึงค่ะ แต่ว่าลดตังค์ให้ด้วยลดราคาให้ด้วยนะคะ
เออตั้งไม่เท่าคิดเท่าเดิม <chuckles>
ไม่บางคนเนี่ยอย่าไป <laughs> หลักสำคัญนะคะบอกเลยว่าอย่าไปเสียดายกับอาหารที่แบบว่าต้องเสียไปเพราะว่าถ้าเราทานหมดจริงๆอ่ะสุขภาพเราอาจจะแย่ไปด้วยรูปร่างก็อ้วนไปด้วยไงก็นิดนึงนะ
อืม อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ต่อไปค่ะอันนี้เนี่ยพูดกันทุกครั้งที่มีการถ่ายทำรายการนะคะให้ออกกำลังกายเป็นประจำอาทิตย์หนึ่งเนี่ย 3-5 วันครั้งละ30นาที
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่อยากทำอ่ะเตะบอลตีแบดไปวิ่ง
อืม เราแนะนำไปเยอะมาก
คือเยอะมาก
ข้อเนี้ยผ่านได้เลยเพราะว่าพูดแล้วพูดอีก <chuckles>
จริงเหรอ อยากรู้ว่าคุณผู้ชมทำกันหรือเปล่าพี่นุ้งนิก
เออทำบางคนก็ทำเหรอ
จริงเหรอ จริงเหรอ
<chuckles>
ถ้าทำแล้วบอกกันมาหน่อยนะอยากรู้มากเลยอ่ะก็ลองไปออกกำลังกายกันดูแล้วกันนะคะเริ่มแบบว่า3วันก่อนก็ได้ไม่ต้อง5วันเต็มยังเหนื่อยอยู่
เออได้ อืม อืมนะคะอ่ะมาที่ข้อสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าอาหารเช้าเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
ค่ะ โอ้จริงค่ะ
นะคะเพราะว่าสุขภาพที่ดีค่ะเริ่มจากการที่ทานอาหารเช้าเนี่ยแหละ
อืม อืม
นะคะเขาบอกว่าอาหารเช้าค่ะเป็นมื้ออาหารที่เติมพลังวันใหม่คุณผู้ชมนะคะมื้อแรกของวันนี้ค่ะสามารถทานได้แบบไม่อั้น
ค่ะ อืม
ตอนเช้าเนี่ยอยากกินอะไรจัดไปให้เต็มที่
จริงสุดยอดมาก
อะไรที่แบบว่ากินตอนเย็นไม่ได้เราจัดเลยตอนเช้าอย่างเช่นพวกขนมหวานอะไรเงี้ยของทอดแต่อาจจะถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักอาจจะต้องลดพวกแป้งพวกอะไรนิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม เอออาจจะเป็นเนื้อสัตว์เยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นผักผลไม้อะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
จำได้คือเก็บกดมากเลย
อืม
แบบอยากกินฟาสต์ฟู้ดมาก
อืม
เฮ้ยกินตอนเย็นรู้สึกอ้วนไง
เออ
ซื้อตอนเช้า
แล้ว
เฮ้ยมันก็โอเคไงพี่นุ๊กนิก
ซื้อมากินตอนเช้า
กินตอนเช้าไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่
อืมจริง
ถ้ากินกลางวันกับเย็นรู้สึกแบบเฮ้ยฉันต้องอ้วนแบบหลายโลแน่ๆเอออย่างนั้น
ไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าต้องการให้สุขภาพดีแข็งแรงนะคะพร้อมกับรูปร่างที่สวยเพรียวแบบน้องมิ้นนี่นะคะก็
อืมค่ะ แบบพี่นุ้งนิกอะไรอย่างงี้เอ้ยสองคนเลยเออ
<laughs> นะคะก็อย่าลืมค่ะนำวิธีที่เราแนะนำไปแล้วก็ไปปฏิบัติตามกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้แบบสวยสุขภาพดีนะคะรูปร่างดีทั้งผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายด้วยค่ะยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องค่ะ